รวมวิดีโอช็อต feel งงด้วยฮาด้วยในเวลาเดียวกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการช็อตฟีลเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีเหตุการณ์ fail fail ช็อตช็อตให้เราช็อกกันหรือเปล่า เมื่อฉันเข้าวัดแล้วเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
ผมเข้าวัดแห่งหนึ่ง พระพิฆเนศสิครับเนี่ยโอ้ย โอ้ยอยากเห็นหน้าผู้ปั้นเด้เนาะ <laughs> พระพิฆเนศค่อยเบิดเลย โอ้กลายมาอีกจากหน่อยท้าวเวสสุวรรณโอ้อันนี้สิงห์ โอ้ยเนาะ
ใครขำเท่ากับบาปครับ ก็เป็นเหมือนตัวแทนไง เราเห็นกันมาเยอะเนาะเขาทำเป็นแอปโปเกมอนเลยนะครับ
Bro, I ain't gonna lie, these restaurants taking it too far now. Like, do they expect me to pay to unlock the sauce that came on my
ซอสไม่ ติด ใส่อะไรมาให้วะเนี่ย เมนู diet ไง กินเข้าไปยังไงแคลอรี่ก็ไม่เพิ่ม พยายามที่จะคุยกับเพื่อนตอนที่คุณไปกินบาร์บีคิว มองไม่เห็นหน้ากัน เพราะไอ้นี่มันบังอยู่ อรรถรสหายหมด แต่มันป้องกันควันไง ได้ความอร่อย แต่อาจจะไม่ได้สังคมปะจำปาดะสวนเราเองเพิ่งปลูกปีแรก
พี่เอง
มันจะฉีกเนื้อได้ง่าย ผมเพิ่งลองกินนะครับ
คนเดิม
เป็นของเมนูคนใต้
ก็แต่เราไม่เอาก็แต่เขาไม่แคร์
เซอร์ไพรส์
เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
อุ้ย
มีความสุข
อุ้ย ก็ยังมี <laughs> 3หน่วย แต่แทนว่าลูกเดียวก็ยังดีนะฮะผ่าแตงโมครับ อุ้ยเชี่ย โอ้โหแม่งเยิ้มเลย สายพันธุ์ไหน ไม่ต้องเคี้ยวเลย แตงโมไร้การเคี้ยวเป็นไง กินสะดวกกลืนได้เลย สวัสดี อ่ะ <laughs> คุณไม่มีลูกอ่ะ ในเมื่อคุณเลี้ยงหมาเหมือนลูก นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ ชี้หน้าหมาดูไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
ว่าไม่เค ว่าไม่เค
กดผิด
ว่าไม่เคบุลวิวบุลวิว
ไม่หัวก็คือหัว
คุงลุงข้างนั่งข้างหลังข้างคุงลุงข้างนั่งข้างหลังข้าง
ไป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 ออกไปเล่นไกลๆไปกว่าจะตีหัวออกจากร้าน การแสดงโชว์ เดี๋ยว Headshot ใครเปิดเอฟเฟกต์อะทำไมเสียงชัดจัง เห็นสาวโต๊ะนู้นป่ะ เห็น เดี๋ยวเปิดขวดเท่ๆให้ดู ไหน แน่สาวมองเลยดิ <laughs> โทรศัพท์ร่วง ไม่มองสิแปลก Instagram ใช่ มันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดครับ แต่อันที่ดังคืออันหลังเว้ย จังหวะที่พี่ลื่นเนี่ยคือพี่ดังมากจากคลิปนี้เดี๋ยวเชื่อจริงๆสงสัยคนชอบเห็นอะไรเจ็บๆ ขอแบบไม่มีเสียงหน่อยครับ คือ เชี่ย อุ้ย เป็นไรบ้างเปล่า ก็ยังยิ้มได้ ทัศนคติดี เป็นผมคงจะแบบซึมไปเลยอ่ะ คือไม่อยากเล่นต่อละ <laughs> น้ำหนักเกินแล้วลูกแมวนอนแบบนี้อู้แล้วคางเกยพอดีเลยจังหวะแบบนี้นะครับที่เขาบอกว่าเป็นจังหวะแห่งความสุขอย่าไปกวนอย่าพยายามซ่อมนะครับกว่าจะถึงจุดจุดนี้ได้กว่ามันจะเอนได้ระดับพอดีมันสร้างขึ้นยากมากหลักการด้วยเป็นไง What โอ้โหไอติมเหรอ
Oh my god.
เสิร์ฟมาแบบนี้ก็ entertain ดีนะ
Fala, chefia.
อิ๋ว
Família de 7 pessoas, tá, ó.
เฮ้ย
Milho sem alface e sem caroço de feijão, tá? Tradicional, então. Vou lá, daqui a pouco eu busco.
ทำไมอ่ะ ปลดประจำการได้แล้วนะครับไม้ถูนี้น่าจะใช้เวลาในการถูนานมาก1ห้อง1ชั่วโมงแบงฟิลเตอร์ แบง บางทีฟิลเตอร์ก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเราแต่ว่ามันเป็นความไม่มั่นใจนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นถึงแม้ช่วงหลังๆจะปล่อยให้มันแบบออกมาเผชิญโลกบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีความมั่นใจที่จะขนาดนั้นสงสัยต้องติดกาวแบบลิซ่าแหละครับพ่อลืมป่ะว่าเราก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆพ่อลืมอะไร <laughs> ยกโอ้โหกระสอบขึ้นรถ เจอแล้วครับผู้หญิงที่ดูแลเราได้ผมว่าลูกเห็นแน่เลย เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นแล้วสิแล้วเขาทำไงวะผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้ข้ามไปเลยดีกว่าช่วยดูหน่อยครับตาผมเอียงหรือรถเอียง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแต่ไม่เคยสม
เฮ้ย แล้วไปได้ไงอะแปลว่าเขาต้องหมุนพวงมาลัยอย่างนี้หรอแล้วก็เพื่อให้มันตรงอะค้างไว้อย่างเงี้ย หูอะไรครับเนี่ยบั๊กเฉยผมที่ตัดแล้วกลายเป็นหนุ่มฮอตผมอะไร ผม อยากจะฮอต แน่นอนอยู่แล้วฮะแดดประเทศไทยร้อนๆตัดแบบนี้ก็ฮอตหนังหัวกันเลยทีเดียว
มันจ้าซะเหลือเกิน
ทุกคนเดี๋ยว เชี่ยตายวัด มีการหันกลับมามองนะกูรอดได้ไงวะเนี่ยเวลาเข้าแยกก็ระวังหน่อยนะครับมันกระพริบกระพริบแปลว่าให้เราระวังนะแม่งเร็วทั้งคู่เลย
เซอร์ไพรส์มาก ออเดอร์เมื่อกี้ สั่งส้มตำกู สั่งตำซั่ว
ครับ
กูถามเผ็ดไหม ตอบกูเผ็ดหน่อย เผ็ดหน่อย กูถามเผ็ดหน่อย เผ็ดหน่อยยังไงอะเอาเพิ่มขึ้นหน่อยหรือว่าเผ็ดน้อยนิดเดียว ก็ตอบกูแค่เผ็ดหน่อย
เผ็ดน้อยหน่อยเผ็ดเพิ่มหน่อย
เผ็ดหน่อย ตำนาน เพิ่งเกิด ขึ้นอีกแล้วค่ะ เผ็ดหน่อย กูใส่พริกมันเป็นกำเลย
เรียบร้อย <laughs> ก็น่าจะถูกอยู่นะเผ็ดหน่อย <laughs> ทำไมเขาไม่พูดวะเผ็ดน้อยหน่อยเผ็ดมากหน่อยหรือเผ็ดนิดหน่อยมันพูดคำเดียวไม่ได้จริงๆ เข้าใจไหมคือเวลาคุณอยู่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนสนิทแล้วคุณต้องทำอะไรแบบนี้คุณจะหวังความชนะจริงๆเหรอดูหน้ามึงดิ เมื่อหลานดูดาบพิฆาตอสูร จิตวิญญาณช่างตีดาบ เอาเป็นว่าดูกันแต่พอดีนะครับอย่าให้มันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะเบียว น่ารักดีตอนเด็กๆผมก็เคย49 10
เฮ้ยบอลเพื่อน มึงรู้ไหมมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
จริงวะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
มึงดูราคาดิเนี่ย
1,500 1,500ว้าว <laughs> ผมยังไม่เคยกินเลยเอาจริงๆป่ะต้องดูให้ดีนะครับรูปแบบการขายแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะแพงนะสำหรับผม
ห้ามหันมานะจ๊ะ
เหมือนมาก
หันมานี่วิ่งเลยนะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ ร้อยพวงมาลัยเหรอจ๊ะ
อย่าตอบนะ
ถามได้แต่อย่าตอบนะจ๊ะ
มันเป็นชุดไทยด้วยบรรยากาศด้วยอะไรนะครับคนที่เขาอยู่ในสถานที่เขาก็อาจจะเจออะไรแปลกๆผมไม่ยุ่งแล้วกันเดี๋ยวได้ไปฟังในรายการ The Ghost เออ <laughs> โอ้ย เชี่ยแล้วมันแตะ อุ้ย ออกจมูก <laughs> อะไรอ่ะเครื่องกำเนิดควันเหรอหูทำไมขนาดนั้นอ่ะ ใส่รองเท้า โอเค บางทีผมก็เป็นแบบนี้ <laughs> เอาแล้วไม่หลุดจากมือด้วย <laughs> ท้อว่ะท้อกับชีวิตเนาะ
เฮียกูเดินมาดีนะ
ครับ
กูจะมาสตาร์ทรถใช่ ปั๊บ นี่ กูตกใจไอ้หน้าบิลลี่
<laughs> อยู่คนเดียว
เฮียเกือบกูวิ่ง
พี่แกน่าจะตกใจจริงๆเกือบกูวิ่งจริงๆกูเกือบวิ่งใช่ไหม
เฮียเกือบกูวิ่งเกือบกูวิ่ง
จะไปยังไงก่อน จะไปยังไงก่อน หมา โอ้โหกลัวจริงนะเนี่ย ปั่นปะ <laughs> กลัวหมดไม่สนหมาไหนไม่สนพันธุ์อะไรเมื่อแมวชอบคว่ำชามข้าวเฮ้ยกูพูดอะไรอะเมื่อแมวชอบคว่ำชามข้าว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
โอ้โหจัดหมด
ไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้
<laughs>
เขาทำฉันนั้นก็ทำ
เป็นไง
จะทำและไม่
เสร็จเด็กคว่ำไงอะถ้าคว่ำได้นี่ก็ส่งประกวดพ็อกการ์เด้นเลยนะครับน่าจะเป็นแมวนักกล้าม จบแล้วครับกับคลิปช็อตฟีลยังไงฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ได้บ้างนะครับ